สสจ.จันทบุรีชี้แจงท้องเสียทั่วจังหวัดเตียงโรงพยาบาลเต็มสาเหตุจากอากาศอาหารและน้ำดื่ม
อา
วันนี้เราแปลกใจกับข่าวคลัสเตอร์หนึ่งคือคลัสเตอร์ท้องเสียที่จันทบุรี
อืม ครับ เออเป็นไปได้ยังไงนะ
โรงพยาบาลเต็มทั้งจังหวัดเลยค่ะก็เลยไปถามคุณหมอว่าคุณหมอคะเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยท้องเสียทั้งจังหวัดเลยทางด้านสำนักงานสาธารณสุขจันทบุรีคุณหมออภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์ท่านก็ออกมาชี้แจงแถลงไขค่ะว่ากรณีที่มีคนท้องเสียกันเยอะแยะเตียงเนี่ยเต็มทุกโรงพยาบาลในเขตอำเภอเมืองแชร์กันในโลกโซเชียลว่าท้องเสียหมู่ท้องเสียหมู่ไม่ทราบสาเหตุค่ะคุณสุวิทย์
นั่นสิเออ อืมครับ อา เออครับเกิดจากอะไรอะครับ อื ม เออครับ
ธรรมดาแล้วเนี่ยคุณสุวิทย์ว่าไงว่าหน้าร้อนนะไม่แปลกใจ
เออใช่ๆใช่ครับ
แต่นี่มันหน้าหนาว
เออ
ทำไมถึงได้ท้องเสียไปกินอะไรกันเป็นที่อากาศหรือเป็นที่น้ำกันแน่เอาจริงๆตอนนี้ก็ไม่รู้ค่ะแต่รู้ว่ามีคนท้องเสียอยู่3แบบ3 กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มคนวัยทำงานกลุ่มที่2เป็นนักท่องเที่ยวและกลุ่มที่3คือชาวบ้านทั่วๆไปนั่นแหละค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่า2
เออ อืม เออ อืม ครับ
คน 200 คนต่อวันเนี่ยทำไมถึงท้องเสียมันมาจากไหนกันแน่เพื่อความชัดเจนเอาอย่างนี้เลยดีกว่าคุณหมอเลยสั่งระดมเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจลงตรวจสอบข้อที่สงสัยทั้งหมดเลยว่ามันมาจากไหนอาหารทะเลหรือเปล่านะหรือว่าเป็นที่น้ำแข็งที่ไปแช่อาหารทะเลหรืออะไรก็ตามในชุมชนทุกๆแห่งของจังหวัดจันทบุรีค่ะเพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วถ้ามันเป็นที่อาหารจริงๆมันเป็นที่น้ำแข็งหรือมันเป็นที่อากาศก็จะได้ป้องกันไว้เดี๋ยวคนเดินทางจะยิ่งไปกันใหญ่ค่ะตอนนี้เลยให้มาตรการสำหรับการดูแลตัวเองคนจันทบุรีหรือว่าท่านอื่นก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะเพื่อป้องกันท้องเสียเฉียบพลันและต้องเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวก็หมดสนุกช่วงปีใหม่ค่ะ
อา อื มครับ เออ อ๋อครับ อื มครับ โอ้
ท่านบอกว่าอย่างนี้นะคะให้ล้างมือด้วยน้ำสบู่อย่างน้อย20วินาที
อืม
ล้างข้างหน้ามือข้างหลังมือล้างให้หมดค่ะดื่มน้ำที่สะอาดเลี่ยงน้ำแข็งได้ก็เลี่ยงนะคะรับประทานอาหารที่ปรุงสุกควรอุ่นอาหารทุกครั้งที่มีการรับประทานค่ะล้างผักล้างผลไม้ก่อนที่รับประทานเสมอแต่จริงๆแล้วเราก็ทำกันแบบนี้แหละ
เออ อา อืม ครับ
แต่ทำไมที่จันทบุรีท้องเสียก็ไม่รู้นะคะแต่ถ้าท้องเสียแล้วก็ให้ดื่มน้ำดื่มเกลือแร่ค่ะหรือว่าจะหาเกลือแร่ติดบ้านไว้เลยก็ได้ช่วงปีใหม่นะคะเผื่อร้านนู้นร้านนี้ปิด
เออ อา อื มครับ
แต่ถ้ามีอาการอาเจียนแล้วก็ท้องเสียรุนแรงกลัวว่าจะขาดน้ำ
เออ อื
ให้รีบไปพบแพทย์ค่ะตอนนี้ใครที่ท้องเสียที่จันทบุรีก็ใช้สิทธิ์ได้ตามสมควรใครที่ท้องเสียโดยไม่มีสิทธิ์อื่นก็สามารถที่จะเบิกได้ทั้งหมดค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ล่าสุดเขาก็ยังลงพื้นที่หาสาเหตุกันอยู่นะคะ
มครับ อื มครับ เออนะ เออเออครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นท้องเสียหน้าหนาวเนี่ยค่ะ
เออเนี่ยนะโรคภัยไข้เจ็บนะครับนี่น่ากลัวหมดเลยนี่นะ
ค่ะ รอบตัวเลยค่ะ
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง